ห้ามเถียงคุณครูตั้งใจเรียนอย่าเล่นหน้าเล่นตาคุณครูอย่าทะลึ่งทะล่นอย่าซน
เข้าวัดเข้าวา
อย่าซน
ครับ
ดึงเสื้อไป
สวัสดีครับผมนำทัพผมมา
นี่ครับ
วันนี้ผม
เออจะร้องไห้แล้วพ่อ อะไร
<coughs> พี่กันหาว
<laughs>
<laughs> ไม่ทันไรจะร้องไห้แล้ว
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้พร้อมนะ
ไม่ทันไรจะร้องไห้
พร้อมครับ
พร้อมก็
แล้ว
อย่างก็จะหาว
เดี๋ยวว่าไปเรื่อย
เอ้ย
โอเคออกเดินทางครับวันนี้เดี๋ยวจะพาพี่กันขึ้นเครื่องบิน ไป อยู่เข้าค่ายเป็นการออกจากอ้อมกอดพ่อแม่ครั้งแรกนะครับ เก็บภูมิด้วยครับ
พ่อดูดิไม่ทันไรจะร้องไห้แล้วกบเกลื่อนพ่อกบเกลื่อนทำเป็นหาว
หาวโอ้ทำเป็นหาวใหญ่เลยหาวหลายรอบเลยนะ
หาวอยู่มันกบเกลื่อน ไปไปไป
แม่แหละจะร้องไห้โถ่เอ้ย
ร้องหรอกเฮ้ย อันนี้ดูกระเป๋าตังค์ดู โทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าตังค์โทรศัพท์
กระเป๋าตังค์ ไว้ในบ้านครับ
หน้าโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบ้านโอ้เดี๋ยวแม่ล็อกบ้านก่อน เอามาเก็บ กระเป๋าตังค์
ตอนนี้นะครับพี่กันกำลังจะขึ้นเครื่องบินแล้วครับ นี่ครับ แป๊บเดียวนะครับ ขึ้นเครื่องบินก่อนเนอะบ๊ายบาย
เดี๋ยวแม่ตามไปส่งในนู้นลูก
นี่
แล้วน้องไปวิ่งเล่น
เมื่อกี้พี่กันไปนอกโลกมาครับ
นี่ครับแอมจำเบอร์ครับ พ่อจะร้องไห้แล้วอีกใจ ใฝ่ศึกษาพัฒนาชุมชน เด็กดีมีน้ำใจไป
ของขวัญวันเด็ก
ของขวัญวันเด็กปีนี้ ห้ามเถียงคุณครูตั้งใจเรียนอย่าเล่นหน้าเล่นตาคุณครูอย่าทะลึ่งทะล่นอย่าซน
เข้าวัดเข้าวา
อย่าซน
ครับ
ดึงเสื้อเป็นเสื้อ โอเคโชคดีนะครับ สุขภาพแม่งามๆครับไปห้ามร้องให้หาแม่เด้อห้ามให้หาแม่เด้ออ่ะลำลาน้องหน่อยก่อนน้องหน่อย
เออเก่งมาก
มาครับมาก็เก็บอะไร บานครับโทรหาแม่บ่อยๆนะลูกถ้าคุณครูใช้โทรศัพท์ปุ๊บไลน์มาเลยนะ จะลองให้ติ๊กติ๊ก
ไอ้หยา
นานานา
ยังว่ายังหัวร้องไห้เลย
นา นา
โชคดีครับ
นานา
โชคดีครับบ๊ายบาย จะมาเก็บบ๊ายบายพี่กันหน่อย
จะไปวัดแล้ว โกนหัวเข้าวัดเด็กดีแน่นอนครับ
เป็นไงเรียบร้อยครับผมเติมเงินให้พี่กันไปอินเทอร์เน็ต1เดือนครับ unlimit 100
300ครับ
300 บาท
300ถ้วนเลยครับ
แล้วก็ เน็ต1 เมกครับก็หวังว่าคงเพียงพอในการเล่นเกมอุ้ยไม่ใช่ติดต่อพ่อแม่ <laughs> รอขึ้นเครื่องครับ
Kindly refer to the menu to assist in making your purchase.
เป็นไงบ้าง
For your information, we accept major currencies. However, the change will be in Thai baht.
เป็นไงบ้าง
And as a safety reminder,
โอเค
จะนอนแล้วครับ
please be mindful when the cart is passing through the aisle and do take extra precaution when hot beverages and
ขับรถ ลุยเลย
เป็นข้าวผัดเหรอครับ
ไม่รู้ข้าวอะไรไม่รู้ อร่อยไหม
อื้อหมดเลยครับ
พูดไม่ได้ยินเลยลูก
หูอื้อครับปรับทัศนคติ
หู เอาไปหูอื้อเหรอกลืนน้ำลายเยอะ
ไม่ครับกำลังปรับร่างกาย
ๆพูดดังๆ
กำลังปรับร่างกายครับตอนนี้ จะในเครื่องบินพูดกับเสียงเบา
เดินทางมาถึง หาดใหญ่แล้วครับผม ไปรับกระเป๋าเดี๋ยวพี่กำธรจะมารับนะครับ
นะครับ
ลุงกำธรจะมารับ
ขอมารับ
นี่ครับนี่ครับพี่ใหญ่ครับนี่ <laughs> ลุงกำธรหนุ่มมากเลยครับ นี่มารับครับ เรียบร้อยครับ เดินทางมาถึง
ถึง
หาดใหญ่ด้วยความปลอดภัยโอ้อากาศไม่ร้อนเหมือนเชียงรายครับ โอ้ร้อนครับออกมาร้อนเลย นี่พี่กำพร อ่ะพ่อบอกว่าห้ามแม่พูดเยอะพูดหน่อยลูกพูดอะไรหน่อย
ตรงนี้นะครับ
บรรยากาศ
เคยเป็นบ้านเก่าผมที่จังหวัด พูดจริงนะครับคนนี้
เหรอ เออใช่ใช่ กลับบ้านเก่าเนาะ
มาในสำนวนตรวจสำนวนจากศาลจังหวัดอีกที ศาลจังหวัดตัดสินไป
เนี่ย
โชชาเนี่ย
โอ้ศาลจังหวัด
สำนวนเขา
โอเค มาเองครับตรงนี้เลยครับ
นี่ครับ
โอเค อ๋อ สะพานติณสูลานนท์ข้ามไปที่เกาะยอฝั่งโน้น นี่มาอยู่ติดทะเลเลยครับ
ทะเลสาบสงขลาครับเนี่ย
ทะเลสาบสงขลา
นี่สเต
เราจะกินร้านที่ชื่อว่าร้านมหัศจรรย์ใช่ไหมครับ
ครับ
กย
มหัศจรรย์เกาะยอนะครับ
นี่ที่ไหนเนี่ย พี่ชาชา เนี่ยลานขวามือจะมาเราจอดรถตรงนี้เดี๋ยวเนี่ยที่ทางเข้าจอดรถนั้นทางนี้ชัดนั้น พี่เดี๋ยวไปจอดรถได้เลย นี่รถจอดจริงรถจริงจอดรถจริง
อ๋อเปิด10ปิด 22
ไงครับมหัศจรรย์เกาะยอ
อ๋อถึงแล้วครับ
ถ้าอยู่ข้างบนนะครับ
อืม โอ้โห กัน
นี่ปลาเล็กๆนี่ปลาหมอยงมือนะ
นี่อะไรอ่ะ
มือใช่ไหม ปลาหมอยงมาเราเรียกกันริวกิ้วภาษากรุงเทพ
เห็นไหม
ภาษากรุงเทพ เนี่ยอร่อยแกงส้มปลาไข่ปลามะยงอะครับ
อ๋อ
ปลาริวกิวอะนะ
เอาบาร์บีคิว
เนี่ยเอามาแกงส้มอร่อยนี่เป็น อาหารขึ้นชื่อของทางใต้ด้วยนะหากินยากครับ
ปลาริวกิวแค่นี้ เดี๋ยวลองกินดู โอ้โหหอยแครงตัวเบ้อเร่อ ที่กันพูดดีเลย
มีหอยแครงหอยแมงภู่
ปูม้าตัวใหญ่จริงมาตัวใหญ่จริง
มาประกบกันนะครับ <laughs> ต้อนรับ
เนี่ยนั่น
นั่งกลางแดดเลย
กัน
คุณพ่อครับคุณพ่อนั่งกลางแดดเลยนะครับ
<laughs> พี่กันนั่งดิ
มือร้อนครับ
นี่ทะเลสาบสงขลาโอ้มีวิวถ่ายรูปสวยๆอย่างนี้ด้วย อืม เป็นไงบ้างรสชาติ
พี่คะ หวานหวานครับ แก้วเบียร์กี่แก้วดีคะ
สองแก้ว
สอง อร่อยไหม
จะหวานหวานกรุบกรุบ
อืม
แล้วก็เปรี้ยวนิดๆครับ
อันนี้เป็น หมึก ผัดไข่เค็ม
ครับ
นะหอยแครงตัวใหญ่ๆครับนี่ใหญ่อย่างนี้เลยครับ ใหญ่เท่าจมูกพี่กัน
ข้าวตาครับ
แค่นั้นนะ
นี่ครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่กำธรนะครับมารับนะครับขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยนะครับ คุณลุงใจดีทั้งสองท่านนะครับ โอ้โหตัวใหญ่มากเลย ดูดิ
ตัวใหญ่มากเลยครับ
อ่า
กับลุงใหญ่ครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
โรงแรมอะไรเอ่ย
ลีลาวดีเอ้ยไม่ใช่ครับ
วีว่าโฮเทลครับวีว่าโฮเทลครับโอเคครับข้างใน เรียบร้อยครับนี่คือโรงแรมวีว่าโฮเทลที่พักคืนนี้ แล้วก็นี่คือ โรงแรมครับจองมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมก็ไปเช็คอินกันนะครับ โอกาสนี้พี่กันขอบคุณลุงกำธรหน่อยครับอุตส่าห์พามาเลี้ยงนะครับ นี่ครับนี่ขอทำคลิปเลยนะขอบคุณครับ พี่กันขอบคุณลุงใหญ่เลยครับขอบคุณพามาเลี้ยงครับ โอเคครับ